สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย ซึ่งวันนี้มีประกาศสำคัญมาใหม่ นั่นก็คือประกาศกาชา rerun นะครับ ประกาศกาชา rerun ตัวละครจากสงครามคิมซี่นะครับ สงครามเลือดคิมซี่นะครับ ก็คือกาชาเหล่าสตาร์ลิสเตอร์นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ตามที่ผมเคยบอกแล้วว่า ผมรอมานานมาก ยิ่งแอสคินเนี่ยนัดเลวานเนี่ย ผมรอมาแบบ รอนานแบบนานมากๆ อาจจะมีหลายคนนะครับ รอตามผม ก็ตามที่บอกว่าตัวนี้ โคตรเทพใน PVP ก็ตู้นี้จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 19 ซึ่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลย อย่างแรกนะครับ ตัวละครที่ จะตามตัวหน้าตู้มาก็จะมีพวกนี้ ซึ่ง โผล่มาแล้วโผล่มาอีกเยอะมากเลย ตู้นี้ ไอฮิรันโกะเทสะซันเงสึ อินุเอะแล้วก็ซุยฟงเนี่ยผมมีแล้ว4ตัว แล้วยิ่งเทสะซันเงสึเนี่ย ออกมาแบบถี่มากเลยผมได้อะออกมาทั้ง ตั๋วการันตีอะไรพวกเนี้ยแบบ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะผมว่าพรุ่งนี้ได้แบบมีออกมาอีกอะ เพราะฉะนั้นตู้นี้ครับหา3ตัว เหมือนเดิม เพราะว่ายังไงเราก็ต้องหาหน้าตู้เนาะส่วนตัวเสริมอะไม่ต้องไปสนใจมันอะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปแจมๆกับตู้อื่นเอง ซึ่งถามว่าตัวเสริมแต่ละตัวเก่งไหม มันก็อยู่ในระดับเฉยๆถึงค่อนข้างอ่อนบางตัวนะ อย่างโอริฮิเมะเนี่ยผมมองว่าอ่อนแหละโอริฮิเมะ ผมมองว่ามันอ่อนเลย ผมไม่ได้มองว่าเก่งเลยโอริฮิเมะ เฉยๆมากเลยโอริฮิเมะ โอริฮิเมะซุยฟงพวกเนี้ยไอ โยโรอิจิยังเล่นได้อยู่ ยังแบบเป็นไปตียังหวือหวาอยู่หน่อยๆนะ ส่วนเทสะซันเงสึนี้ก็ skill กว้างฮิรันโกะนี้ เฉยๆมากเลย ก็ชูเฮโอเคอยู่ แต่3ตัวนี้เจ๋งกว่าเยอะ ซึ่งเจ๋งยังไง เดี๋ยวมีบอก ก่อนอื่นเลยมาดูเรื่อง step นี้ 6% อีกแล้ว เปลี่ยนเป็นเหมือนตู้นิยายแล้ว ตอนนี้คือตู้พันปีตอนนี้อัตราจะเป็นเหมือนตู้นิยายหมดแล้ว น่าจะเป็นตั้งแต่ตู้ที่แล้วไหม ตู้ฮิลสเบเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตู้ฮิลสเบแล้ว หรือว่าเป็น900เพชร ก็ไม่ทราบเหมือนผมลืมละ แต่รู้สึกตอนนี้อัตราจะเป็นเหมือนตู้นิยายแล้วตู้กลางเดือนกับท้ายเดือน ก็คือ150 step 1กับ step 6ได้ 6% step 2กับ step 7 200% ก็เอ้ย200เพชรไม่ใช่ 200% 200% นี่โอ้โหอัตราได้โคตรสูงเลย 6% นะครับก็2กับ7 200เพชร3กับ8ถึง11เนี่ย ไม่นับ6 7 1 2เนี่ย250เพชร 6% เหมือนกันหมดเลย พิเศษ step 5กับ step 10ซึ่ง ไอ้ตู้เนี่ย มัน ผมว่าอาจได้เลย5 step อะ เพราะว่ามันต้องหาแอดคินไงตัวเนี้ยมันเทพใน PVP มากๆเลย ก็ ใครที่หมดไปกับตู้จีนนะ ตู้ เทศกาลทันทีแล้วขอแสดงความเสียใจอย่างซึ้งเลย ถ้าคุณเป็นสาย PVP ด้วยแล้วคุณเพชรหมดไปกับตู้จีนแล้วบริหารเพชรไม่ทันเนี่ย ผมขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าเลย RIP เลย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเกลื่อนเหมือนกับฮัชวานนั่นแหละ เพราะมันโคตรเก่งเลยใน PVP เนี่ย ก็ใครที่หมดเพชรไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับผมเตือนไปแล้ว เพราะว่าตู้นี้มันจำเป็นจริงและไม่ได้เก่งแค่ฮัชไม่ได้เก่งแค่แอชคินนะ ไม่ได้เก่งแค่นัทเลอวานแต่เก่งทั้ง3ตัวเลย ก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวละครตัวแรกเลยก็ตัวที่เก่ง ที่ผมมองว่าน่าจับตามองที่สุดในตู้ก็คือนี่ครับนัทเลอวานแอสกิน ตัวเนี้ยเป็นเผ่าควินซี่แล้วก็สตาร์ลิสเตอร์ เป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์ สีเขียวด้วยสังหารหน่วยศูนย์ด้วยถ้าเกิดเจอคนใช้ฮิลเซเบเนี่ย รับประกันตายฮิลเซเบ <laughs> ถ้าไม่ตายของเขาทำให้อีกฝ่าย มีโอกาสสร้าง อีกฝ่ายให้ติดอันนี้ครับตายทันที สามารถทำให้อีกฝ่ายตายทันทีได้ งงไหมเขาเป็นใช้สารพิษแต่ให้ฝ่ายตายทันที แทนที่จะมีติดพิษด้วยนะ <laughs> แต่นี่ให้ตายทันทีอย่างเดียว ก็ ถามว่ามีโอกาสติดไหมก็มีนะแต่น้อยค่อนข้างน้อยครับโอกาสตายทันทีก็ถือว่า อาจจะพลิกได้ถ้าเกิดเหลือเดียวๆแล้วไปเก็บไม้ตายแล้วบังเอิญทำให้ฝ่ายติดตายเนี่ยอาจจะพลิกได้ทันที ก็โซ่เขาคือลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% เพราะเขาเป็นสาย PVP อยู่แล้ว เขาเป็นสาย PVP นะ ตัวละครนี้แล้วก็ มีเพิ่มความเสียหายจากโจมตีปกติ 30% ถือว่าโอเคเลยในสายโจมตีนะแล้วก็มี ความเสียหายโจมตีแรงอีก 40% ก็คือเพิ่ม skill นั่นแหละเพิ่มความแรงของ skill มี super armor คือโดนตีไม่ล้ม แล้วเขาจะไม่ติดพิษ พูดง่ายๆเขาไม่ติดพิษไม่ติดเนปชาตอนเริ่มเกมเขามี barrier +10ด้วยนะตัวเนี้ย เขามี barrier +10ด้วยคือโกงมากเลย มีทั้ง barrier +10มีทั้งติดตายแล้วก็ ท่า2ของเขาเนี่ยผมลืมบอก เขาเป็นตัวเดียวในเกมเลยนะในตอนเนี้ยที่มีท่า diff buff ก็คืออย่างแชทเนี่ยมีท่า buff ตัวเองใช่ไหมท่า2อ่ะ แต่นัทเลวานเนี่ย ไม่ได้ buff ตัวเองและ buff เพื่อนแต่จะเป็น buff อีกฝ่ายทั้งทีมให้ต่ำลง อย่างเช่น คุณมีเกาะสัก100อย่างเงี้ยคุณโดน diff buff น่าจะลดเหลือ50คือ buff ลงครึ่งหนึ่ง เก่งโคตรๆเลยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามัน buff ครึ่งหนึ่งหรือ 1/3ไอ้พวกนี้ผมจำไม่ได้ไม่รู้ว่ามัน buff 50% หรือ 25% อ่ะ แต่ก็มันมี diff buff อ่ะมันเก่งอ่ะ แล้วก็มีเพิ่มฮิตโจมตี คือฟันครั้งหนึ่งโดน2ครั้งตามที่บอกแล้วก็มีหลบฉุกเฉินบวกอีก1ก็ถามว่าโกงไหมผมว่าโคตรโกงเลยนะเพราะเขาไม่ติดเหน็บชาไม่ติดพิษด้วยใน PVP เนี่ยนอยโทล่าแชทอย่างเงี้ยทำให้เราติดเหน็บชาเขาไม่ติด แล้วเขามี barrier ตอนเริ่มบวก10ซึ่งตัวที่ตีทะลุ barrier รู้สึกจะมีฮิลซูเบกับ ฮัตวานมั้งใน PVP นะที่เจอคือตัวที่ตีทะลุ barrier มีแค่2ตัวนี้ แล้วเขา มี debuff ก็คิดดูว่าเก่งขนาดไหนใน PVP ซึ่งบางคนเนี่ยตัวเนี้ยคัมภีร์บางคนจะพิเศษหน่อยจะไม่ได้อัพ Attack จะไปอัพเลือดกับ Def เพราะเอาไว้ยืน บางคนเขาจะอัพแบบนี้แต่ ก็แล้วแต่คนเลยของผมก็น่าจะอัพไปทาง Attack เหมือนเดิมคงไม่ได้เอามายืนอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ผมชอบติดปัญหาตรง ผมว่าหลายคนก็คงเจอแหละติดปัญหาตรงทีมอ่ะเราชนะอีกฝ่ายแล้ว แต่ไปแพ้เพราะอีกฝ่ายเก็บไม้ตายได้ ตายทั้งทีมเลย ที่ผมเจอมานะคือผมโคตรเซ็งเลยคือชนะอีกฝ่ายแล้วอะแบบทีมชนะแล้วอีกฝ่ายเหลือแค่ตัวเดียวอะเราเหลือ3ตัวแต่3ตัวนั้นไม่ยอมเก็บไม้ตายแล้วไม้ตายยังไปออกข้างๆอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายเก็บแบบ โคตรเครียด แล้วก็จะโดนวนแบบนั้นจนแพ้ โอ้โห ต่อไปครับตัวนี้ก็ตัวที่แล้วเป็นตัวของ Top PVP นะคราวนี้มา Top PVE บ้างแบมบี้นะครับแบมบี้เรียกแบมบี้นะผมเรียกแบมบี้นะครับเพราะว่าไอตัวซอมบี้มันเรียกผมเรียกจนติดปากแล้วแบมบี้นะครับตัวนี้เป็นเผ่าควินซี่แล้วก็สแตนลิเตอร์เหมือนกันเป็นตัวสีฟ้านะครับเป็นสายความเร็ว เป็นตัวละครตีไก่นะครับตัวนี้ ตัวละครตีไก่หรือตัวละครสายตีสีฟ้านั่นเองเป็นสาย SP เป็นผู้สังหารยมทูตเก่งนะครับแล้วก็ ทำให้ฝ่ายติดไฟลวกได้ไม้ตายของเขา แล้วก็มีคุณลักษณะโซของเขาคือ ลด cooldown โจมตีนะครับลด cooldown skill ลด cooldown skill 12% ลิงก์ของเขานั่นเองลด cooldown 12% ability ที่ได้คือความเสียหายจากโจมตีปกติ 20% ความเสียหายจาก skill 20% ความเสียหายจากไม้ตายบวกอีก 40% เพิ่มความเสียหายของไฟลวกเมื่ออีฝ่ายติดนะครับ 20% ก็พูดง่ายๆถ้าเกิดอีฝ่ายติดไฟลวกตัวนี้ทำ damage แรงขึ้น เก่งมากตัวนี้แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตอีก 20% เพิ่ม hit skill ด้วยแล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วิก็คืออีกฝ่ายติดไฟลวกอีก2วิหลบเฉยๆได้อีก1ครั้งซึ่งตัวเนี้ย ผมให้ระดับ top เลยของตัวละครสีฟ้าแล้วก็สังหารยมทูตเพราะเขาท่าเนี่ยกว้างมากเป็นตัวละครที่มีท่ากว้างมากเก่งมากตัวนี้เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองในตู้นี้เพราะว่าเป็นอยู่ระดับ top PVE เลยสำหรับผมนะสำหรับใครหลายคนผมไม่ทราบแต่ผมว่า ตัวเนี้ยอยู่ระดับ top PVE ได้เลยในสายสีฟ้าแล้วก็สังหารยมทูตนะ ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่ง แคนดิสนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวละครควิมซี่เหมือนกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตู้ควิมซี่ก็เป็นสาย SP เหมือนกันเป็นสังหารอารันคาตัวละครสีส้ม ตัวนี้จะเป็นตัวตีใกล้นะครับหรือว่าโจมตีสีแดงนั่นเองเป็นตัวละครตีใกล้ตัวละครสายโจมตีสีแดง ก็ถ้าไม่ตายเขาทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเหน็บชา ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเหน็บชาด้วยแล้วก็ลิงก์ของเขานะครับ ลดไม่ใช่ลดดิลด cooldown นั่นแหละไม่ใช่ลดความเสียหายเมื่อกี้ผมจะพูดลดความเสียหายอันนี้ลด cooldown 12% คือลิงก์ของเขาลด cooldown 12% ability ที่ได้คือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% โจมตีแรง 20% อันนี้เหมือนแบมบีเลยแล้วก็ความเสียหายจากท่าไม้ตายบวก 40% ขอบเขต 20% เพิ่มฮิตโจมตีแรงอันนี้เหมือนแบมบีเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีเพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกติอีกฝ่าย 5 วิเหน็บชาเพิ่มขึ้น 5 วิแล้วก็หลบฉุกเฉินเพิ่มอีก 2 ครั้งผิวมากๆหลบได้ 3 รอบเลยตัวนี้แล้วก็มีลดค่าป้องกันอีกฝ่ายเวลาแคดิสเนี่ย ปล่อย ulti เนี่ยทำให้อีกฝ่ายลดค่าป้องกันด้วยแล้วก็โดนเหน็บชาด้วยตัวนี้ skill ออกเร็วเหมือนกันไม่ได้ทางช้าออกเร็วแล้วก็กว้างด้วย ทั้งกว้างทั้งเร็วตัวนี้สังหารอลังคาเก่งมากๆเลยตัวนี้ในตัวละครสีส้มก็เป็น top PVE เหมือนกันตัวนี้ PVE นะไม่ใช่ PVP ก็ตู้นี้ ตามที่บอกเลย ทั้ง3ตัว เก่งหมดเลยไม่ว่าจะได้ตัวไหนเก่งหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสาย PVP แนะนำหานัดเลวาน หานัดเลวานนะครับถ้าเกิดเป็นสาย PVP แต่ถ้าเกิดเป็นสาย PVE 2ตัวนี้แต่ถ้าได้มาทั้ง3ตัวก็ดวงดี เพราะว่า3ตัวนี้เก่งทั้ง3ตามที่บอกใครอยากได้ตัวไหนลองหากันซึ่งผมอาจจะโดนสัก 2,200 อ่ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ดวงผมมันย่ำแย่แบบแย่สุดๆเลยอ่ะไปสุ่มตู้ไอ้หนูไอ้มันชื่ออะไรนะ ไอ้ตัวสีแดงตู้ใหม่ของนิยายอ่ะแยกที่เพิ่งมาวันเนี้ยสุ่มไปก็ยังไม่ได้ไม่ออกลุ้งด้วยเลยแบบโอ้โหแบบโคตรเซ็งเลย ดวงแบบเริ่มไปแล้วช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็อาจต้องใช้เพชรเยอะหน่อยผมก็เตรียมมาแล้วจริงๆผมมี 5,000 กว่าผมดันไปทุ่มกับไอ้ตู้ เด็กฮิโคเน่หมดฮิโคเน่ เสียดายเหมือนกันก็พรุ่งนี้ อย่าลืมวันแห่งชะตากรรม <laughs> หา3ตัวนี้ ใครที่เก็บเพชรไว้ตามที่บอกดวงดีมากๆเพราะเราต้องหา3ตัวนี้มันเก่งกว่าตู้อาหมวย แน่นอนเก่งกว่าเยอะเลยไม่ใช่เก่งกว่าเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้น หาให้ได้นะครับ3ตัวนี้จำเป็นมากๆมันเป็นตู้ rerun ที่เก่งที่สุดแล้ว ในที่ rerun มาในตอนนี้นะมันดูเก่งมันดูดีสุดอะเพราะมัน ทั้ง3ตัวมันเก่งอยู่ระดับ top อะแล้วตู้ต่อไปจะเป็นตู้นิยายที่เป็น rerun เราจะขาดอีกแค่ตู้เดียวก็คือตู้นิยาย นั่นก็คือตู้นิยายที่จะมามีเนลเลียน แล้วก็ อุลฮาระกับแฮร์รี่เบลตู้นั้นยังไม่เก่งเท่าตู้นี้เลย จริงๆเพราะฉะนั้นตู้นี้ทุ่มได้ก็ทุ่มและอีกอย่างหนึ่งตู้ท้ายเดือนได้ข่าวว่าจะเป็น โคกับบาเดวิสอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะบาเดวิสอะไรพวกเนี้ยการ์ตูนเรื่องใหม่ผมจำชื่อเรื่องไม่ค่อยได้ที่เป็นจอมเวทนั่นแหละเห็นเขาว่าจะเป็นตู้ท้ายเดือนเพราะฉะนั้น ถ้า ออกครบแล้ว ไม่ต้องไปหาคัมภีร์ต่อก็ได้นะหรือใครอยากหาคัมภีร์ให้สุดก็ได้แต่อย่าลืมนะว่าตัวละครน่ะ ตัวที่ท่านอยากได้คัมภีร์ ในตู้นั้นน่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันมีพ่วงเต็มเลยเพราะฉะนั้นก็ความเสี่ยงของคุณเอง เป็นไปได้เก็บรอท้ายเดือนด้วยก็ได้ จริงๆ PVP ก็ ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหม ของที่ได้มันก็ไม่ได้ ดวงมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นของที่เราได้นะถ้าเกิดเรายิ่งสูงเนี่ยและอีกอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่เราต้องกดเพชรในการลงเล่นด้วยนะ อย่างอาทิตย์ที่แล้ว PVP ก่อน 3 ทุ่มครึ่งอ่ะ ผมอยู่ตรงสีแดงอ่ะอยู่ติดอันดับที่190มั้ง 3 ทุ่ม 50กว่าผมมาดูอีกทีตัวผมตกไปอยู่250อ่ะคือแบบหลอดเขียวแล้วคือแบบตกอย่างเร็วมากผมก็งงเลยเพราะว่าผมนั่งกินข้าวอยู่ก็แบบอ่ะปล่อยเลยแล้วกันไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าคนพวกนั้นกดเพชรสู้นะซึ่งผมไม่ได้กดเพชรสู้เพราะว่าผมมองแล้วว่า มันขึ้นไปแรงหัวหน้าหน่วยอ่ะ มันเจ๋งไหมมันก็เท่อะแต่ถามว่าของรางวัลที่ได้ มันก็ ไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดที่ต้องเสียเพชรเยอะขนาดนั้นเพราะบางคนแบบกดเพชรสู้แล้วเวลาผมไม่ทันด้วยไง เพราะฉะนั้น ไอ้แรงเนี่ยเอาไว้ลง เก็บดันผู้กันก็โอเคแล้วแค่ขึ้นมาเกินแรง3แล้วเก็บดันผู้กัน ก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนัดเลวานถามว่าจะหาคัมภีร์เพิ่มไหม ถ้าได้ซ้ำมาก็โอเคแต่ถ้าเกิดเราได้ครบแล้วจะไปเปิดหาต่ออันนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เก็บไว้รอตู้อนาคตดีกว่า ถ้าเกิด ทางเคแลบออกดัดหลังมาอย่างเงี้ย อาทิตย์หน้าเดือนหน้าอย่างเงี้ยออกตู้ใหม่เป็นตัวสีเขียวเมตากว่านัดเลวานก็เจ็บเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ดูแลเพชรบริหารเพชรกันด้วยซึ่งอีกเรื่องหนึ่ง คนที่บอกที่ฟาร์มเพชรหมด นะครับผมเจอปัญหานี้บ่อยมากเนื้อเรื่องเนี่ยเพชรหมด เนื้อเรื่องเสริมก็ไปฟาร์มมาหมดแล้วเหมือนกัน แล้วดันจุติก็ดันไปฟาร์มแล้วด้วย พวกนี้คือยากเลย พวกนี้คือยากยากมากเลยนะถ้าดันจุติอะไรพวกนี้เนื้อเรื่องเสริมไปหมดแล้วเพราะว่าเราจะเก็บได้แค่ พวกเนี้ยที่เราลงเล่นใหม่พวกอีเวนต์เนี่ยที่ลงเล่นใหม่อีเวนต์ที่เก็บแต้มนั่นแหละ เพราะว่าเราจะได้เพชรจากนั้น แล้วก็จะหาได้จากอีกทีก็ บันทึกสงครามก็คือไปแลกที่ร้าน แล้วก็ดันสัตว์ไปแลกได้เหมือนกันแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองอันนี้คือ ใช้เวลาเยอะมากนะครับในการกว่าจะแลกได้แล้วยิ่งเซิร์ฟไทยตอนเนี้ย ส่วนใหญ่คนอ่ะ ยังไม่ค่อยไหวกันบางคนนะยังไม่ค่อยไหวกันในลงระดับยากสุด ส่วนใหญ่บางทีก็จะเจอพวก mod แหละบางทีเข้าไปเล่นผมก็เจอกันพวก mod แบบเจอบางทีตีครั้งหนึ่งตายแบบโอ้โห เจ๋ง <laughs> ตลกมากเลยตีครั้งหนึ่งตายแล้วบางทีไม่ได้ของนะเจอพวก mod ไปตีครั้งเดียวตายเนี่ยมันไม่ได้ของแบบอ๋อโอเค ก็ตามนี้ตามถ้าเกิดใครที่ ฟาร์มเพชรหมดก็จะมี2อันนี้ไม่ก็รอ quest รออีเวนต์หรือ นี่ หอคอย มีแลกเหมือนกันหรือว่าเราจะไปแลกตั๋วไปแลกไอเซนพวกนี้มาแหกหาได้จากการพูดง่ายๆคนที่เพชรหมดเนี่ย จากการฟาร์มหมดแล้วอ่ะคือเล่นลำบากมากเลยก็ต้องรออีเวนต์ต่อไปเรื่อยๆไม่ก็ต้องอาศัยเปิดกาชาและดวงดีได้ตัวละครใหม่ๆยิ่งได้ดาวแดงเนี่ยจะได้เพชรหลายรอบด้วยเพราะว่าดาวแดงเราสามารถ ได้เพชรจากดาวแดงได้มากสุดก็200เพชรเพราะว่า5ดาวก็ได้50เพชรใช่ไหมพอเป็น6ดาวก็จะได้75เพชรเป็นดาวแดงก็ได้อีก75เพชรก็ได้เป็น150ซึ่งตอนเนี้ยตัวเก่าๆดาวแดงเยอะมากถ้าเกิดใครได้ก็ ไปเก็บเอาทางที่ดีที่สุดนะครับเปิดกาชาอย่างระมัดระวังเปิดกาชาอย่าง แบบคอยชั่งใจตัวเองหน่อยอย่าไปเปิดแบบ ถลุมแบบเยอะจัดถ้าเพชรคุณไม่เยอะจริงเพราะฉะนั้นก็ระวังกันหน่อยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์คิดเห็นกันได้สำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ